มาต่อกันเลยครับผมนี่ครับเจ้าของรถล้างมือ นี่ครับงานนอกพื้นที่นะครับผม ต่อจากเมื่อคืนนะครับเพิ่งรื้อเสร็จ ปัญหานะครับผมปัญหาโดยรวมนะครับมาดูนี่ครับผม แผ่นนี้จะเป็นแผ่นคาร์บอนนะครับผมจะเป็นรุ่นของ Mu รุ่น 57 เป็นฐานผลิตอินเดียรุ่นนี้นะครับผมนี่ครับซุ้มคลัตช์จะเป็นแบบนี้ อาจจะมีเหล็กสปริงคอยพยุง ตัวคลัตช์นะครับผม ไม่ใช้สปริงครับจะเป็นเหล็ก แหนบแบบนี้ เวลาออกก็ต้องอัดออกนี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผม จะมีสปริงซับแรงกระแทกนะครับผมตัวนี้ ปัญหาก็คือแผ่นตัวนี้ครับผม คลัตช์คาร์บอนนะครับผม เหมือนที่ผมลงคลิป ให้ดู 7610S นะครับผม หลายๆรุ่นนะครับ ถ้าแผ่นคาร์บอนมันจะกินซุ้มคลัตช์เห็นไหมครับ มันจะกินแบบนี้รถมีปัญหา